ผมรักบ้านเมือง แล้วก็คิดถึงหลาน เวลาไปหาทีเขากลับเราก็น้ำตาตกในที
ครับ ทุกครั้งเลยเหรอฮะ
ทุกครั้งก็มีความรู้สึกว่ามันหลานน่ารักอ่ะ
อืม
เราก็มีความรู้สึก อยากกลับอ่ะ
ครับ
เอาแล้ววะไปตายอันดับหน้า ผลสุดท้ายก็ตัดสินใจแล้ว ก็ประสานกันกับทางรัฐบาลให้เขารู้หน่อย ซึ่งวันนั้นก็รัฐบาลก็เป็นท่านนายกประยุทธ์ แล้วเสร็จแล้วก็ ต้องถือว่าได้พระมหากรุณาธิคุณ อันนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต
ครับ
แล้วผมก็ต้องมีความ สำนึก ว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ย เรามีหน้าที่ตอบแทนทุกอย่างให้บ้านเมือง แล้วก็มีหน้าที่
อืม
ที่จะต้อง จงรักภักดีตลอดไป เป็นหน้าที่ที่ต้อง ตอบแทนบ้านเมือง
ครับ
อย่างสุดฝีมือ ในขณะที่สมองเรายังดี ความจำเรายังมี อยู่ดีอยู่ แล้วก็ผ่านประสบการณ์เห็นประเทศต่างๆมาในโลกเยอะแล้ว ก็ต้องเป็นพระเอกหนังเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว
เออ
โลกทั้งใบให้นายนี่คือนายกนะ
นายประเทศไทย
โอ้โห
อ๋อนายประเทศไทยคนเดียว ประชาชนเขาตั้งคำถามว่า17 ปี ที่ท่าน ออกจากประเทศไทยไป และเมื่อปีที่แล้วท่านกลับมา การกลับมาของท่านในรอบนี้ ประชาชนก็สงสัยตกลง มีเงื่อนไขว่าท่านต้องเป็นตัวประกันเพื่อทำอะไรกับประเทศไทยไหม
มีดีลไหมมีดีลอะไรกับใครไหมฮะ
ไม่มีใครมาดีลกับผมหรอก
<laughs> ไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่มีใครกล้าดีลกับผมหรอก
ทำไมฮะ คุณทักษิณก็น่ารักนะฮะก็คุยแล้วก็น่ารักดีทำไมไม่มีใครกล้าดีล
เปล่าไม่ใช่ มันใช่ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะให้ดีล
ครับ
มันดีลกับผมเสียเวลาแต่ว่าผมเองเนี่ย
อ่า
ก็ต้อง ยอมรับว่า ผมรักบ้านเมือง แล้วก็ คิดถึงหลาน เวลาไปหาที เขากลับเราก็น้ำตาตกในที
ครับ ทุกครั้งเลยเหรอฮะ
ทุกครั้งก็มีความรู้สึกว่ามันหลานน่ารักอ่ะ
อืม
เราก็มีความรู้สึก อยากกลับอ่ะ
ครับ
เอาแล้ววะไปตายอันดับหน้า ผลสุดท้ายก็ ตัดสินใจแล้ว
อืม
ก็ประสานกันกับทางรัฐบาลให้เขารู้หน่อย
อืม
ซึ่งวันนั้นก็รัฐบาลก็เป็นท่านนายกประยุทธ์
ใช่ครับ
ให้ท่านรู้หน่อยว่าผมจะกลับ
ครับ
เพราะผมไม่มีพาสปอร์ตเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับถูกยึดไปแล้วครับ
ถูกยึดไปแล้ว
<laughs>
ก็เลยประสานเขาก็เตรียมการ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ ต้องถือว่าได้พระมหากรุณาธิคุณ อันนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต
ครับ
แล้วผมก็ต้องมีความ สำนึก ว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ย เรามีหน้าที่ตอบแทนทุกอย่างให้บ้านเมือง
อืม
แล้วก็มีหน้าที่ ที่จะต้อง จงรักภักดีตลอดไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้มา กลับมาเป็นคนไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ตบมือให้คุณทักษิณอีกทีนะฮะ
ผมถามต่อนะ คุณทักษิณ หลังจากกลับมาตอนนี้เป็นประชาชนคนไทยเต็มขั้นทุกอย่างครบทุกอย่าง
แถมบริสุทธิ์ด้วย
แถมบริสุทธิ์ทุกอย่างหมดแล้ว
นี่รับใบบริสุทธิ์มาแล้วนะฮะ
ครับ
รับมาแล้วครับ
รับมาแล้วนะ
ตอนนี้ คุณทักษิณคิดว่าตัวเองเนี่ย อยากจะทำอะไรที่สุดสำหรับประเทศไทย อยากจะช่วย ท่านนายกอุ๊งอิ๊งขับเคลื่อนอยู่ข้างหลัง อยากจะขับเคลื่อนแนวคิดให้ลูกได้ทำได้ดีที่สุดหรืออยากจะผลักดันให้รัฐบาลนี้มีเอกภาพที่สุด
ก็เป็นหน้าที่ฮะว่า หนึ่งเนี่ยอดีตนายก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็พี่น้องคนไทย หลายคนก็ยังมีความผูกพันอยู่กับผมบ้าง ผมก็ถึงถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้อง ตอบแทนบ้านเมือง
ครับ
อย่างสุดฝีมือ ในขณะที่สมองเรายังดีความจำเรายังมี อยู่ดีอยู่ แล้วก็ผ่านประสบการณ์เห็นประเทศต่างๆมาในโลกเยอะแล้ว ก็ต้องเป็นพระเอกหนังเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว
โลกทั้งใบให้นายนี่คือนายกนะ
นายประเทศไทย
นายประเทศไทยคนเดียว <laughs> ผมมือให้หน่อยครับ
แต่ผมไม่ใช่เต๋าสมชายนะครับ
คุณทักษิณห่างจากประเทศไทยห่างจากการเมืองไทยไปนานนะครับอยู่ต่างประเทศการเมืองไทยเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะบริบทสิ่งแวดล้อมทางการเมืองกับ
คือ
ยุคคุณทักษิณเพราะเพื่อไทย 22 23 ปีไม่เคยพ่ายแพ้ใครนะฮะเพิ่งมาพ่ายแพ้เมื่อนี่แหละตอนเลือกตั้งล่าสุดนี่แหละ
ก็
เปลี่ยนไปเยอะไหมการเมืองไทยครับ
การเมืองไทยเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
เพราะหลังจากการปฏิวัติ ครั้งแรก และครั้งที่สอง การร่างรัฐธรรมนูญ มีเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการให้การเมืองอ่อนแอ
การร่างรัฐธรรมนูญ
การร่างรัฐธรรมนูญ
จงใจให้การเมืองอ่อนแอ
เป็นจงใจให้การเมืองอ่อนแอ
ครับ
เพราะกลัวการเมืองแข็งแรงเหมือนสมัยผมเป็นนายกอยู่
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่เคยมีประวัติศาสตร์ ว่า เลือกตั้ง ชนะรอบสอง
ครับ
ซึ่งปกติรอบแรกรอบสองนี่เจ๊งทุกราย
ถูกต้องครับ
ชนะรอบสองและได้มาถึง377ถึง
ชนะมาตลอด
76% ของสภา
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาก็ ไม่อยากเห็น
เขาบอกว่าคุณทักษิณตอนนั้น377นี้เผด็จการรัฐสภา
ก็ต้องประชาชนเป็นเผด็จการ เพราะประชาชนเลือกมาแต่ทหารเผด็จการน่ากลัวกว่า
ครับ
กลับมาถึงตอนนี้
หมายถึงตัวรัฐธรรมนูญจงใจให้การเมืองอ่อนแอถึงตอนนี้ยังใช่ไหมฮะ
ใช่
รัฐธรรมนูญยังเป็นปัญหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับมีปัญหามาก
ครับ
ต้องแก้เยอะฮะต้องแก้เยอะ วันนี้ ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย แข็งแรงและสามัคคีกันมากพอสมควร
ครับ
ที่ถึงเวลาที่ต้องแก้ รัฐธรรมนูญเพื่อให้ประชาธิปไตยกลับคืนสู่คนไทยได้ละ
พูดถึงแก้รัฐธรรมนูญมีคนพูดถึงฝ่ายการเมืองฝ่ายนักวิชาการพูดถึงก็บอกว่าประชาธิปไตยไทยเริ่มมีเสาที่สี่ เช่นเหมือนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีตัวแปรสำคัญในการหรือว่าองค์กรอิสระมีตัวแปรสำคัญในการ ชี้ชะตาการเมืองที่เปลี่ยนไปจากเดิม
มัน
ต้องทำยังไงกับเหล่านี้มั้ง
คงต้องแก้
จะ
เพราะว่า รัฐบาลมาจากสภา
ใช่ครับ
ก็ต้องไปด้วยสภา
ถูกต้องครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของประชาธิปไตยก็คือสามเสาหลัก
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
บริหารนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ
ตุลาการ มันควรจะเป็นแค่นี้
แต่ตอนนี้เหมือนสี่นะมาแท่งที่สี่นะ
มันมากกว่านั้นอีก
ครับ
มีอะไรก็ไม่รู้แล้วยังแถมมีพวกนักร้องอีก
นักร้องเยอะไหมฮะ
นักร้องร้องจนสร้างเป็นอาชีพใหม่
ครับ
ไม่ต้องมีแผ่นเสียงทองคำ
ครับ วันนี้นะตอนที่วันนี้นายกอิงไม่มาเนี่ยก็กลัวนักร้องเนี่ยแหละ
<laughs> ก็ มันผมว่ามันความจริงเนี่ยผู้เสียหายและองค์กรที่เกี่ยวข้องมีสิทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องให้นักร้องอาชีพ
เพราะฉะนั้น คุณทักษิณมาเป็นรัฐบาลครั้งแรกที่เป็นนายกเนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญปี 40 ที่ตอนนั้นบอกว่าควรมีองค์กรอิสระมีเหล่านี้ที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี่แหละ
ใช่ ครับ
ในการที่มาดูแลแต่มาพอเปลี่ยนมา 20 กว่าปีเจตจำนงตรงนี้มันเปลี่ยนไปเหรอฮะต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะทบทวนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ต้องทบทวนแล้วก็การอย่างนี้ด้วย การออกกฎหมายขององค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย ไปออกกฎหมายให้เขาเขียนระเบียบเอาเอง เมื่อเขาเขียนระเบียบเอาเองเนี่ย มันก็เลยเกิดคำว่า judicial overreach
ครับ
คือ ใช้อำนาจตุลาการลึกไปมากไป
ลึกมากเกินกว่าที่เป็น
ครับ
ซึ่งตอนนี้คือแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
judicial overreach เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยผมโดนแล้ว ผมโดนมาเยอะ นี่ผม จบ PhD ทาง Criminal Justice
ใช่
แต่เป็นคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด
<laughs>